ข้อความภายในตัวตนของคุณที่อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใด ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยนะคะ Page of Wands Six of Swords The High Priestess ขอไพ่ Oracle หนึ่งใบนะคะ สมาธิ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะยังมีความวิตกกังวลใจกับบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนตอนนี้พยายามที่จะมองหาแสงสว่าง ต้องการที่ใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ เพื่อให้คุณได้พบเจอกับสิ่งที่มันจะทำให้ตัวของคุณหลุดพ้นจากเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำนะตอนนี้นะคะ คุณจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามที่จะฝึก ให้ตัวเองนะคะทำสมาธิบ้างนะคะ เพื่อให้จิตใจของคุณผ่อนคลายนะคะ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณเป็นคนที่มีจิตสัมผัสที่ดีมากๆเลยนะคะ โดยปกติคุณน่าจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้อยู่เสมอเนาะไพ่บอกว่าเดี๋ยวตัวของคุณเองค่ะ จะสามารถหาคำตอบในสิ่งที่คุณตามหาอยู่นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ โอกาสดีๆมันกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ หากณตอนนี้คุณต้องการที่จะทำให้ตัวคุณนะคะ ประสบความสำเร็จบางสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆค่ะ จะทำให้ตัวของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในตัวคุณแล้วนะคะ ขอให้ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เร็วนะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นคำตอบที่คุณตามหานะคะ ขอให้คุณโชคดีมากๆค่ะ